สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูมะเขือเทศราชินีที่หน้าร้านของ ของเรานะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้ วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเขาดกมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่นะคะเพื่อน ที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ แล้วเราก็เอามาวางไว้ในกระถางของ ผักคะน้านะคะเพื่อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนดูนะคะ วันนี้ก็ พอดีว่ามะเขือเทศเขาก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนะคะเพื่อน ก็เลยเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นความสุขเล็กๆนะคะเพื่อน ก็ไม่มีอะไรที่จะถ่าย ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มาถ่าย ให้ เพื่อนๆดูต้นมะเขือเทศไปก่อนนะคะ มะเขือเทศของเราก็อยู่ในกระถางนะคะ กระถางก็ไม่ได้ใหญ่นะคะเพื่อน ก็มีต้นผักคะน้าอยู่ด้วยนะคะ นี่ อันนี้เราก็ติดป้ายไว้นะคะเพื่อน ติดป้ายไว้เพื่อว่า ให้คนที่ว่าเขาคิดจะมาเด็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ก็เกรงใจนิดนึงนะคะเพื่อน แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ห่วงนะคะเพื่อน แต่ว่าบางทีเขาก็ เราก็ต้องการที่ว่าเราก็อยากถ่ายเอาไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ เราก็มาเจอของเราแบบ หมดไปเลยทั้งพวงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเนาะ เราก็เขียนป้ายติดไว้ก่อนนะคะเพื่อน ต้นมะเขือเทศต้นนี้เขาก็ ล้มนะคะเพื่อนล้มลงหักลงมานะคะ เพราะว่าลม ที่หน้าร้านอาจจะแรงมากเลยนะคะ เราก็ใช้ไม้ค้ำไว้นะคะ แล้วเราก็ มัดเขาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ ลูกของเขาสุกนะคะ ถึงเราเราถึงค่อยเก็บนะคะเพื่อน ข้างในนี้ก็มีนะคะ ลูกเขาก็เริ่มแดงบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ มะเขือเทศราชินีนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ